เล่นไม่เป็นเลยอยากจะเล่นอีก เก็บปากเก็บเข่าด้วยนะ
หลับตา
ลืมตาดิ
ได้แล้ว ลืมตาได้แล้ว
เอาสำหรับคนกลัวเลยมีถีบให้เลย
เฮ้ยแต่เขาบังคับเลยนะเขาเลื่อนในนี้ออกเลย
ก็ใช่ไงครับบังคับถีบมาให้มันหล่นเลยไง
พี่มาทันป่ะมาทันป่ะเขาเลื่อนในนี้ออกเลยนึกว่าจะให้ฝ่ายมันกระโดดเองนะ
เอาเหรอ
เออเขาเลื่อนมันจะมีใช่
ไอ้ที่ดังๆน่ะเหรอ
อ๋อเขาถีบมาเลยเหรอไม่ทันมอง
มันเลื่อนออกมาไม่ได้ถีบได้ยังไงเสร็จเลย
มันเป็นแผ่น
เสร็จเลยลงไม่ได้
อ้าวตายแล้ว ตายแล้ว
นี่เด็กก็เล่นเลย
บีบอะบีบ เออ
เออบีบ บีบ สองมือ
ผมมาเงยหน้าออกไป
ค่อยๆ
อ่าบีบ
ค่อยๆบีบ บีบแล้วหยุด เออ บีบแล้วหยุด เออ
ระวังหน้า เดี๋ยวผมเข้าไปพันแล้วหัวขาดอีก
เนี่ยเด็กเขาเล่นตรงเนี้ย